สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Next Gen Lab ความรู้ที่แค่ดูก็เข้าใจ by กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ครับ วันนี้อยู่กับผมโสสรรัตน์อัศวราชกุลนะครับ หลายๆคนพอได้ยินคำว่าวิทยาศาสตร์รู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ยาก เป็นเรื่องที่วุ่นวาย เป็นเรื่องวิชาการ เป็นเรื่องที่เข้าถึงยาก เป็นเรื่องที่ไกลตัวเรา แต่คุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยนะฮะคำว่าวิทยาศาสตร์และชุมชนเนี่ยมันสามารถอยู่คู่กันได้ และวิทยาศาสตร์แทรกซึมเข้าไปในทุกชุมชนของประเทศไทยเลย แล้ววันนี้นะครับผมจะพาไปหาคำตอบกันว่าวิทยาศาสตร์การแพทย์และชุมชนมันสอดคล้องกันได้ยังไง เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้มีทุกคำตอบอย่างแน่นอนครับ อย่างที่เกริ่นไว้นะครับว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยวิทยาศาสตร์และก็ชุมชนเนี่ยใกล้กันมากยิ่งขึ้นนะครับ ฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเราจะมาค้นหาคำตอบกันว่ามันใกล้กันมากขนาดไหน แล้วมันอยู่ในวิถีชีวิตของคนไทยได้อย่างไรนะครับ วันนี้นะครับผมได้รับเกียรตินะครับจากท่านรองอธิบดีนะครับผมนะฮะกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นะครับนายแพทย์พิเชษฐ์บัญญัติอยู่กับเราแล้วนะครับ สวัสดีท่านรองครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับขออนุญาตถามคำถามแรกเลยนะครับว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ยหน้าที่หลักของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์คืออะไรครับ
ครับ ครับ กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เนี่ย ถ้าสรุปง่ายๆนะฮะ ทำสามอย่าง
คืออะไรบ้างครับ
หนึ่งคือทำแลบ สอง ทำมาตรฐานเกี่ยวกับแลบ สาม ทำวิจัยพัฒนาเกี่ยวกับแลบ
อ่าวิจัยพัฒนาตัวของแลบใช่ไหมครับอ่า
ใช่ฮะ และผลิตภัณฑ์ที่ต้องใช้แลบพิสูจน์ว่ามันปลอดภัยว่ามันดี
อ๋อ
อ่า
อ่า
แล้วคำว่าแลบเนี่ย
ครับ
แลบของเราก็คือแลบที่เกี่ยวกับสุขภาพ เราทำทั้งแลบที่เป็นตรวจทั่วๆไปที่หน่วยงานต่างๆก็ตรวจได้
อืม
แล้วก็ยังเป็นแลบที่ยากๆที่หลายที่ตรวจไม่ได้ต้องส่งมาตรวจที่เรา
ครับ อืม
แล้วก็ไปจนถึงแลบอ้างอิงระดับประเทศนานาชาติ
ว้าว
อ่าเป็น reference lab ด้วย
อ่านะครับทีนี้ครับคำว่าวิทยาศาสตร์การแพทย์ตอนหลังๆมันมีคำว่าชุมชนกำกับอยู่ด้านหลังด้วยทีนี้ผมเลยอยากทราบว่าการจัดตั้งแล้วก็แนวคิดของคำว่างานวิทยาศาสตร์การแพทย์ชุมชนมันเป็นยังไงบ้างครับ
อ่า เนี่ยครับ นะฮะ คือเรามองว่า ไอ้เครื่องไม้เครื่องมือทางวิทยาศาสตร์การแพทย์เนี่ยนะ
ครับ
มันมีราคาแพงเทคโนโลยีซับซ้อน
อืม ครับ
ต้องใช้โดยเจ้าหน้าที่วิทยาศาสตร์การแพทย์ที่เขามีความรู้ความเข้าใจจริงๆ
อืม
แล้วมันลงทุนสูง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่สามารถกระจายไปได้ทุกชุมชนทุกหมู่บ้าน
ครับ
เอาง่ายๆกระจายไปทุกจังหวัดยังไม่ไหวเลย
ไม่สามารถทำได้
อ่าเรากระจายไปทุกเขต ห้าถึงสิบ จังหวัดต่อหนึ่งเขต
ครับ
ทีนี้แล้วเราจะทำยังไงให้ความรู้วิทยาศาสตร์การแพทย์เข้าไปดูแลพี่น้องประชาชนถึงหมู่บ้านถึงชุมชน
ครับ ครับ
ก็เลยเกิดแนวความคิดว่าเอาวิทยาศาสตร์การแพทย์ลงสู่ชุมชน
อืม ลงไปยังไงครับ
ก็ทำยังไงให้การตรวจที่มันซับซ้อนยุ่งยากเนี่ยนะฮะ
ครับ
เปลี่ยนเป็นชุดทดสอบง่ายๆ คนทั่วๆไปที่ไม่ต้องเป็นนักวิทยาศาสตร์การแพทย์เนี่ย
ครับ ครับ
ก็ทำได้
อืม
นะเราก็ไปพัฒนาชุดทดสอบ เราอยากเห็นคนที่กินอาหารทะเลไม่ต้องใส่ฟอร์มาลีน
อืม ครับ
อ่าซึ่งสิ่งเหล่านี้เราดูด้วยตาไม่ได้เลย
ครับ
ถ้าจะตรวจต้องไปเก็บของเหล่านั้น มาส่งที่ห้องแลบที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์หรือที่จังหวัดใหญ่ๆ
อืม ครับ โอ้โฮ
อ่ามันยุ่งยาก
ยุ่งยาก ยุ่งยากตั้งแต่การที่จะหาคนไปเก็บแล้วครับเออ
ฮะ ใช่ครับ ทีนี้เราก็เอาไอ้ความรู้ยากๆเหล่านี้
ครับ
ใส่ไว้ในชุดทดสอบเล็กๆ เสร็จแล้วก็จะหาวิธีที่เอาไปถึงชาวบ้าน
ครับ
แต่ถึงชาวบ้านถ้าให้ชาวบ้านทุกคนมานั่งตรวจคงไม่ไหว มันก็ลงทุนอีก
ครับ อืม
เราก็ต้องมาคิดว่าใครคือคีย์แมน
อืม
สำคัญที่เข้าใจงานสาธารณสุขเข้าใจชาวบ้าน
ครับ
รู้จักชุมชน
ครับ
แล้วมีใจที่แบบอยากทำอยากทำเพื่อคนในหมู่บ้านชุมชนตัวเอง
อา ครับท่านรอง
คนนั้นก็คืออสม
อ๋อ
อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน
เราก็เอาอาสาสมัครเนี่ยคอยดูแลเป็นมดงาน
ครับ ใช่ครับ
ให้กับเราด้วยครับ
ใช่ฮะเราต้องมีการพัฒนา
อืม
ให้เขามีความรู้ด้านวิทยาศาสตร์การแพทย์ชุมชน
อา
ก็เลยเกิดอสม
ครับ
นักวิทย์หรืออสมวิทยาศาสตร์การแพทย์ชุมชนขึ้นมานะครับ
ครับเอ่อเราพัฒนาเขายังไงบ้างครับ?
เราก็จะมีการฝึกอบรม
ครับ
เนื่องจากว่าอสมนี่เขามีความรู้พื้นฐานด้านสุขภาพด้านอะไรอยู่แล้วแหละแต่ว่าอันนี้มันเหมือนเรากำลังตั้งห้องแลบในหมู่บ้านอ่ะคนที่จะทำแลบ
ครับ ครับ ครับ
ต้องมีความรู้
ครับ
คำว่าแลบก็คือวิทยาศาสตร์การแพทย์เนาะเราก็มีการอบรม
ครับ
อบรมสาม
อืม
step
สาม สเต็ปเลยอืม
ครับ step ที่หนึ่งเป็นให้ความรู้เชิงทฤษฎี
อืม
แล้วก็ให้เห็นสาธิตให้เห็นว่าจะตรวจไอสารฟอกขาวยังไง
อืม
ตรวจฟอร์มาลินไง
ครับ
ตรวจเครื่องสำอางไง
ครับ
ตรวจอะไรยังไง เสร็จแล้วเขาก็จะลงไปปฏิบัติจริงกับพี่เลี้ยง
อืม
พี่เลี้ยงคือเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเจ้าที่สาธารณสุขรพสตหรือเจ้าหน้าที่ของเทศบาลที่เขาทำงานสาธารณสุข
ครับ อืม ครับ อื
นะฮะพอส่งไปฝึกอบรมก็เป็นระยะที่สองฝึกปฏิบัติเก็บเคสเก็บประสบการณ์
มๆ ๆ ครับ
เสร็จแล้วก็ไปขั้นที่สาม
อืม
ลงไปทำเองได้แล้ว
อาเริ่มปฏิบัติงานจริงแล้ว
อ่า แล้วปฏิบัติจริง
เออ
ภายใต้พี่เลี้ยงแค่เป็นที่ปรึกษาละ
ครับ
แล้วก็การไปตรวจเช่นสมมุติว่าอสมไปตรวจน้ำมันทอดซ้ำแล้วตรวจผิด
ครับ ครับ
ของเขา ไม่เกินไปตรวจว่าเขาไม่ปลอดภัย
เป็นพิษเนี่ยทำยังไงอา
ก็ไม่ดีกับ ไม่ดีกับผู้ประกอบการใช่ไหมฮะ
ครับ ท่านรองครับ
แต่ถ้าของเขาดันใช้ซ้ำฝ่าฝืนก็บอกห้ามใช้
อา
อันนี้คือความถูกต้องแม่นยำสำคัญมาก
ครับ
เราถึงต้องอบรมทั้งสามขั้นตอน
อา
พออบรมจบประเมินสามขั้นตอนเสร็จปุ๊บเราจะประดับปลอกแขนสีเขียวให้เขา
ครับ อ๋อ มีเลยมีสัญลักษณ์เวลาที่เดินไปไหนมาไหนนี่ประชาชนมั่นใจได้ว่านี่
อ่าเป็นอสมนักวิทย์
อสม.
อ่า
ที่ผ่านการอบรมมาแล้วนะ
ใช่ครับคนนี้คืออสมห้องแลบ
ครับ อืม อืม
อสมนักวิทย์สามารถตรวจแลบได้
ครับ อืม
แลบอะไรที่ตรวจได้บ้างอาหาร
อืม
ผักผลไม้ปลอดสารพิษ
อา
ยาฆ่าแมลงสารฟอกขาวในถั่วงอกตะเกียบที่ใช้ใช่ไหมอ่า
อืม ๆๆ อา
แล้วก็สบายนางอะไรพวกนี้แล้วอาหารทะเลเขาอยากให้มันสด
ครับ อืม ครับ
ไปชุบฟอร์มาลีนจุ่มฟอร์มาลีนมาอย่างเงี้ยตัวอย่างแบบนี้ครับฮะเครื่องสำอางอีก
เออ <chuckles> ครับ อืม
ใส่สารขาวเร็วแต่เป็นพิษอ่าพวกไฮโดรควิโนนอย่างเงี้ยครับหรือยาโอ้ยาชุดเนี่ยชาวบ้านต่างจังหวัดนี่ชอบกันมากเลยนะยาชุด
อา ต ครับ อืม ครับ
และแอบใส่สเตียรอยด์โอ้ยาผีบอกกินแล้วกินข้าว้ได้หลับดี
โอ ครับ
ฮะพวกนี้กินตอนนานไปไตวายกระดูกผุ
อืม เออ โอ้โฮ
หน้าบวมอ่าเกิดผลแทรกซ้อนกดภูมิคุ้มกันอะไรต่างๆพวกนี้ครับชุดทดสอบ
โอ้โฮ เออ ครับๆอืม
จิ้มเลยตรวจเลยรู้เลยครับ
อืม อืมซึ่งจริง
นะฮะสามารถ
ๆ แล้วเนี่ย เรื่องพวกนี้เนี่ยบางทีชาวบ้านไม่รู้
ครับ
ว่ามันมีสารปนเปื้อนอะไรเหล่านี้อยู่
ใช่ครับ
เราก็คอยไปตรวจสอบแบบนี้
ครับ
นะครับ ทีนี้ อสม. ที่ทำหน้าที่ตรวจสอบแบบนี้นะครับ ความแม่นยำแล้วก็ความถูกต้องเนี่ยเรากลั่นกรองกันยังไงบ้างครับ
คือหนึ่งตัวชุดทดสอบอะ
ครับ
ต้องมีความแม่นยำระดับที่ยอมรับได้
อา
ก็คือเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้
ถ้าไม่เกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะไม่เอามาใช้
ครับ
สองเทคนิคการตรวจเราก็ต้องเขาเรียกต้องดูเลยว่าอสมใช้เทคนิคการตรวจดี
ครับ อืม ครับ
สามเทคนิคการเก็บสิ่งส่งตรวจหรือตัวอย่างที่จะเอามาตรวจ
อืมครับ
เนี่ยสามอันเนี่ยครับเป็นปัจจัยแห่งความสำเร็จที่เราถึงต้องมีการอบรมสามสเต็ปสามขั้นตอน
อืม ครับ
นะอยู่ดูแลกันแบบเฝ้าระวังด้วยกัน
ครับ
นะให้เขาเก่งจริงๆปฏิบัติเยอะอบรมเยอะ
ครับ
แล้วเพื่ออะไรฮะเพื่อให้พี่น้องอสมนักวิทย์เนี่ย
ครับ
สามารถที่จะ เป็นหูเป็นตา
อืม
เป็นแขนเป็นขา
ครับ
เป็นปากเป็นเสียง
อ๋อ โอ้โฮ คอนเซปต์นี่เรียกได้ว่าคล้องจองแล้วก็ฟังชัดเจนเลยขยายความได้ไหมครับ
ครับ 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 เป็นหูเป็นตาครับ
อืม
เขาไปเห็นว่าเอ๊ะทำไมถั่วงอกเจ้านี้ทำไมมันขาวผิดปกติ
ครับ
อ่าลองเอามาตรวจหน่อยสิไอ้เป็นหูเป็นตาก็เริ่มเห็นความผิดปกติ
ครับ อาคอยตรวจสอบ
อ่า อ่าหรือมีคนรถเล่เข้ามา
อืม
ขายยาสเตียรอยด์ผสมยาชุดอ่ะ
อืม อืม
ก็ไปแอบซื้อมาและเอามาตรวจ
ครับ
พอตรวจปุ๊บเอ้ามันมีสเตียรอยด์เอ้ามันมีสารฟอกสีเนี่ย
อืม ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นเป็นแขนเป็นขาคืออะไร
อืม
ช่วยทำนู่นทำนี่แทนพี่น้องประชาชน พี่น้องประชาชนไม่ต้องมาตรวจเอง
อ๋อ อ๋อ
เป็นหูเป็นตาเป็นแขนเป็นขา
ก็คอยตรวจให้ อา
ใช่ พอตรวจเจอปุ๊บ เจ้านี้อย่าไปกินนะอันนี้อย่าไปใช้นะ
ครับ
อันนี้มันมีอันตรายนะ
ครับ ครับ
อ่าบอกพี่น้องประชาชนด้วยกัน
เออ
อ่าแล้วก็เอาไปบอกเจ้าที่สาธารณสุขที่รับผิดชอบเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภค
ครับ
บอกว่าตรวจเบื้องต้นมันเจออย่างนี้อย่างนี้
อืม ครับ
หมอช่วยไปเก็บไปตรวจห้องแลบใหญ่หน่อย
อา
อ่าว่ามันมันเป็นพิษเป็นภัยขนาดไหนอ่าเนี่ยครับ
ครับ ก็กลายเป็น เป็นปากเป็นเสียงด้วย
ได้ครับเป็นปากเป็นเสียง
นะฮะโอ้เรียกได้ว่าเป็นการตรวจสอบแล้วก็เตือนภัย
ใช่ฮะ
ส่งข้อมูลไปทั้งข้างบนแล้วก็ทางด้านล่างที่เป็นคนที่ใช้ผลิตภัณฑ์อย่างนั้นก็คือชุมชนที่อยู่ในนั้นนั่นเอง
ครับ ครับ ครับ
อุ๊ย ผมฟังแบบนี้แล้วผมรู้สึกว่าผมอยากเป็นอสมจังเลย
ครับ
คนที่อยากเป็นอสมอย่างผมครับ ต้องทำยังไงบ้างครับ
โอ้สมัครได้เลยฮะ
สมัครได้เลยเหรอครับคุณสมบัติต้องเป็นยังไงบ้าง
<laughs> ต้องต้องไม่เป็นข้าราชการเดิมก็รู้สึกอายุอาจจะไม่เกี่ยวละนะฮะถ้าเป็นราชการอยู่แล้วเนี่ยเขาก็ถือว่าทำหน้าที่
ครับ อืม ครับ
ราชการจะเอาเวลาที่ไหนมาอาสาสมัครใช่ไหมฮะส่วนใหญ่ก็จะเป็นพี่น้องที่ทำงานอาชีพอิสระ
ครับ อืม
แล้วมีเวลาที่จะเผื่อแผ่แบ่งปันมาทำเรื่องดีๆให้กับ
อืม เออ
พี่น้องประชาชนในชุมชนของตัวเองนะครับปกติพี่น้องอสมหนึ่งคนก็จะดูแล
ครับ อืม ๆ
สิบถึงสิบห้า หลังคาเรือน การที่มีพี่น้องอสม สิบถึงสิบห้า หลังคาเรือน
ค่อนข้างเข้าถึง
ใช่ฮะ
ครับ
แล้วในหนึ่งหมู่บ้านเนี่ยเราขอแค่มีอสมวิทยาศาสตร์การแพทย์ชุมชน
ครับ
สัก สองสาม คนพอละเพราะเขาตรวจเสร็จปุ๊บเขาจะบอกอสมด้วยกัน
ครับ
เฮ้ยอันนี้อันนี้นี่เป็นอย่างนี้นะอ่า
อ๋อ กระจายข่าว
กระจายพรึบเลย
แป๊บเดียวครับ
อ่าเขาเรียกว่าแจ้งข่าวร้ายกระจายข่าวดีนะฮะไปด้วยกันเลยนะครับ
ครับเออครับ ครับเออ ทีนี้ครับ ท่านรองครับ ผมก็เริ่มแปลกใจแล้ว แล้วถ้าผมเป็นชาวบ้านที่อยู่ในชุมชนแบบนั้น แล้วถ้าหากว่าอสมตรวจสอบรถเร่มา อุ๊ย ยานั่นก็มีสเตียรอยด์นะฮะ ถั่วงอกก็มีสารฟอกขาวมันสารพิษมันเยอะไปหมดเลย
ครับ
แล้วผมจะหาผลิตภัณฑ์อันไหนดีๆ ที่มันสามารถที่จะบริโภคได้ หรือว่าดูแลสุขภาพได้ล่ะครับ
ครับคือปกติเราก็บอกว่าดูผลิตภัณฑ์ที่มีอย.
ครับ
ใช่ไหมฮะแต่ทีนี้มันมีผลิตภัณฑ์หลายอย่างในหมู่บ้านในชุมชนที่เขาผลิตกันเองกันเองแล้ว
ครับ อืม
เขาไม่ใช่คนที่ลงทุนเยอะมีทุนสูง
ครับ
บางทีเขาก็ไม่ได้ขึ้นทะเบียนอย.
ครับ
เพราะทำขายกันเองในชุมชน
อืม
อย่าง โอ ท็อป เอส เอ็ม อี กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ก็มามองว่าเรามัวแต่ไปตรวจอันนู้นก็ไม่ดีอันนู้นก็ไม่ดีแล้วไอ้ที่ดีๆมีไหมเราก็เลยต้องมาพัฒนา
ครับ อือ ๆ ๆ เออ
โอท็อป เอส เอ็ม อี พัฒนากระบวนการผลิต
ครับ
พัฒนาเสร็จแต่ละขั้นตอนการันตีว่าตรงนี้ไม่มีสารปนเปื้อนตรงนี้ไม่มีเชื้อโรคตรงนี้ไม่มีของมีพิษละ
อืม ครับ
พอเขาผลิตเสร็จเอามาตรวจอีก
ครับ
ตรวจเสร็จอ่ะปลอดภัย
ครับ
เราก็ให้โลโก้เขาว่าอันนี้ปลอดภัยพี่น้องประชาชนเห็นโลโก้เนี้ย
อืม อ้อ
กินได้ปลอดภัยแล้วใช้ได้นะครับตอนนี้เราทำผลิตภัณฑ์สองประเภท
อ้อ อืม
คือประเภทอาหาร
ครับ
อาหารเครื่องดื่มนะครับ
ครับ อาหารเครื่องดื่ม
กับกลุ่มของเครื่องสำอางเพราะสองกลุ่มนี้จะเจอเยอะพี่น้องประชาชนใช้กันเยอะ
อ๋อ อ๋อ
เพราะฉะนั้น โอ ท็อป เอส เอ็ม อี ที่เข้าโครงการก็การันตีได้เลยว่า
ครับ
ของปลอดภัยมีคุณภาพ
อืม ท่านรองครับ และอย่างชาวบ้านทั่วไปอยากเห็นโลโก้ให้มั่นใจโลโก้หน้าตาจะเป็นแบบไหนครับ
คือโลโก้เนี่ยเราก็เป็นลักษณะของการพัฒนา
อืม
คือว่าขั้นต้นเนี่ยเรากินอะไรเราก็อยากให้ปลอดภัย
อืม ครับ
มีคุณภาพใช่ไหมครับ ถ้าได้ปลอดภัยกับมีคุณภาพเราจะเป็นว่าขั้นที่หนึ่ง
ครับ อืม
เขาเรียกหนึ่งดาว
อา
อ่าโลโก้หนึ่งดาว
อ๋อ โลโก้หนึ่งดาว
เป็น Safety Product
ครับ
อ่าพอเขาทำได้อ่าหนึ่งดาวเสร็จ
ครับ
แล้วเขามันมีคุณค่า เช่นถ้าเป็นอาหารก็มีฉลากโภชนาการบอกว่าอันนี้มีประโยชน์มีสารอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมีฉลากโภชนาการ
อืม อ่าข้อมูลโภชนาการต่างๆ
ประกอบทำให้เห็นคุณค่าก็จะได้เป็นขั้นที่สอง
ครับ
สองดาว
อ๋อ มีโลโก้สองดาวโผล่ขึ้นมาอา
อ่าสองดาวเป็น
ครับ
Smart Product แต่ถ้าเกิดทำได้ดีต่อเนื่องสามปีขึ้นไป
อืม ครับ
เขาจะได้เป็นเขาเรียก Smart ต่อเนื่องครับ Sustainable Smart Product เป็นสาม
ครับ เออ
ดาว
สามดาวเลยเออครับ
ครับเป็น สาม ดาวครับอันนี้ก็คือโลโก้ของผลิตภัณฑ์ โอ ท็อป เอส เอ็ม อี ที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ใช้ความรู้วิทยาศาสตร์การแพทย์ชุมชน
ครับ
ลงไปช่วยพัฒนาครับ แล้วเขาก็จะเอาไปขึ้นทะเบียน
เออ
อย.ได้เลย
ครับทีนี้อย่างผมครับ งบน้อยครับ อย่างที่ท่านรองเล่าให้เราฟังนะครับว่า ถ้าผมอยากจะเป็นผู้ประกอบการ อยากทำสินค้า โอท็อป แบบนี้ ผมต้องเตรียมตัวหรือว่าต้องทำยังไงบ้างครับในการเข้าร่วมโครงการ
คือท่านต้องมีทุนมีการผลิตของท่านอยู่แล้ว
ครับ
จะทำอยู่แล้ว แล้วก็มามาพบกับศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์
ครับ
หรือไปที่กลุ่มงานคุ้มครองผู้บริโภคสาธารณสุขจังหวัดทุกแห่ง
อืม อ๋อ ไปได้เลย ครับ
ไปบอกว่าจะเข้าโครงการ
ครับ
โอ ท็อป เอส เอ็ม อี วิทยาศาสตร์การแพทย์ชุมชน
ครับ
นะครับ พอเราเข้ารับเข้าโครงการปุ๊บ
อืม
เราก็จะเข้าไปเข้าสู่กระบวนการพัฒนาการผลิต แล้วก็ไปตรวจวิเคราะห์ให้ฟรี
ครับ อ๋อ ฟรีเข้าห้องแล็บฟรี
ใช่ครับ ครับ
ตรวจพวกสารปนเปื้อนฟรีอ๋อไม่เสียค่าใช้จ่ายเลย
ใช่ครับ ความปลอดภัยปนเปื้อนยาฆ่าแมลงปนเปื้อนโลหะหนัก
อ้อ
ปนเปื้อนไอจุลินทรีย์อะไรต่างๆ
ครับ
ฟรีครับนะฮะพอเข้าโครงการเสร็จการันตีว่ากระบวนการผลิตและผลิตภัณฑ์เนี่ย
อ้อ ครับ อืม
ปลอดภัยมีคุณภาพ
โอ
อันนี้เราทำให้นะครับนะฮะเพื่อจะให้พี่น้องประชาชนได้มีของดีของปลอดภัยใช้ในชุมชน
้ โอ้โฮ ครับ โอ้
ด้วยความรู้วิทยาศาสตร์การแพทย์
อา โอเค โอ้โฮ คุณผู้ชมครับ ฟังแบบนี้แล้วเนี่ย คุยสนุกมากเลย แล้วก็ได้รับความรู้มาก ๆ อย่างเราอยากจะเป็นผู้ประกอบการ โอ้โฮ ลดต้นทุนไปเยอะมาก
ใช่ครับ
แล้วก็ผู้บริโภคก็มั่นใจอุ่นใจได้ในการใช้ผลิตภัณฑ์ รวมถึงอาหารต่าง
ครับ
ๆ ที่เราจะทานด้วย แต่สิ่งสำคัญที่สุดเลยที่ต้องขอบคุณก็คืออาสาสมัครหรือว่า อสม นั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นแม่งานหลักในการทำงานนี้เลย อยากจะลองฝากอะไรถึงคุณผู้ชมที่กำลังดูอยู่กันตอนนี้ครับ
ครับงานวิทยาศาสตร์การแพทย์ที่ลงไปสู่ชุมชนเนี่ยผ่านไปสองทาง
ครับ
ทางหนึ่งก็ทางพี่น้องอสมวิทยาศาสตร์การแพทย์จึงจะช่วยใช้ชุดทดสอบตรวจเพื่อสร้างความสบายอกสบายใจในเรื่องของกินของใช้ในชุมชนนะครับกับอีกส่วนหนึ่งก็คือการเข้าไปช่วยพัฒนา
ครับ ครับ
โอ ท็อป เอส เอ็ม อี ของพี่น้องประชาชนเอง
ครับ
ที่สนใจอยากเข้าร่วมโครงการกับเรา ก็สามารถเข้าร่วมโครงการได้ฟรี
ครับ ครับ
นะครับติดต่อที่ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ทุกแห่งกระจายอยู่ทั่วประเทศแล้วก็ตัวสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด
ครับ
นะแต่ละแห่งก็จะทำให้เรา ได้ใช้ได้บริโภคของที่มีประโยชน์ได้นะครับ
ครับอ่านะครับวันนี้ต้องขอบคุณด้วยนะครับ ข้อมูลแน่นปึกแล้วก็คุยสนุกแล้วยังรู้สึกว่ามั่นใจทั้งผู้บริโภค รวมถึงผู้ที่อยากจะเป็นผู้ประกอบการในอนาคตด้วยนะครับผมนะวันนี้กราบขอบคุณมากๆเลยนะครับกับนายแพทย์พิเชษฐ์บัญญัตินะครับ ท่านรองอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นะครับกราบขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
วันนี้หมดเวลาของ Next Gen Lab ความรู้ที่แค่ดูก็เข้าใจ by กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กันแล้วนะครับ คราวหน้าจะพาไปหาความรู้อะไรใหม่ๆอีก รวมถึงจะพาไปบุกแลบไหน ห้ามพลาดเลยนะครับ วันนี้ผมโซสรรัตน์ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ